ลำปาง เขลางพระนคร
ลำปางเคลางพระนคร เจ้าอินทราเกินกรทรงสร้างแต่ครั้งใดมา
เคยได้ยิน
เจ้าทิพย์ช้างไล่ล้างศัตรูหมู่มาร เจ้ากาวิลากาฮานไม่เคยได้ยินไหม
ลบสู้คู่เวียงชัย
เออใช่
ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจเพื่อบรรลุอรหันต์
สวัสดีครับ ผมไมกี้ครับ
สวัสดีค่ะ แม่ไมกี้ค่ะ แม่แหม่มค่ะ <laughs> วันนี้ไปแอลลำปางเจ้า
<laughs> ว้า วันนี้คือวันอะไร
วันนี้วันพระใหญ่ด้วยค่ะเที่ยววัดเนาะวัดประจำปีเกิดแม่
วันกี้ จริงเหรอ
จริง
อันเนี้ยนะ
ปีฉลูนะ
ฉลูมันคือเสือใช่ไหม
ปีฉลู <laughs> ปีฉลูปีวัวสิ
ไม่ใช่เหรอ ฉลูบัว
แต่ว่าบางทีอ่ะไปดูหมอเขาบอกปีขาน แม่ก็เลยไหว้ทั้งสองที่เลยทั้งของ
อ๋อ
พระธาตุช่อแฮที่แพร่ แล้วก็ที่นี่ของปีฉลู
พระใหญ่แต่ว่าที่ที่ใหญ่กว่าพระก็คือพระอาทิตย์ตอนเนี้ย
วันพระใหญ่ <laughs> ใช่
แสบตามากเลย
ร้อนมากไม่แน่
ก่อนเข้าวัดขอไปซื้อร่มซื้อหมวกก่อน
อืม ใช่ แดดจัดมากวันนี้ พระอาทิตย์ส่องแสง
เดี๋ยวซื้อหมวกให้ ไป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 
ไม่
อีอันนี้ดีกว่า
ฮะ
เอาแบบไหนดีอะใส่ใส่กรุ๊ป
ก้าเนี่ยนี่อันนี้ดีกว่างามกว่า
ใส่ใส่ก็เอ
ใส่ชุดนะ
ชุดชุดไทยนี่เอากรุ๊ปจะได้ดีฮะแต่ก่อนเคยมีที่มันพับได้น่ะเนาะ
โอ้
<laughs> ไม่ สีจะบุเปิงกะ
เอ อเป็นกันให้ปกระจกว่า
ชมพูนั่นก็สวยเนาะ
อันนั้นเป็นผ้าผ้ากำมะหยี่ของปรับได้ด้วย
ไม่มีแบบอย่างนี้กับอย่างนี้ไหมว่าไงสวย เอาหมวกไปสักใบหนึ่งแต่เอาเก็บในรถแล้วเดี๋ยวไปดูร่มเพราะว่าหมวกของมาม่าพังไปแล้ว
ได้อันนี้น่ารัก
ยังไงก็จะเอาหมวกใบหนึ่งอยู่ดี
แต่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 รุ่นนี้ก็สวย
ส่วนนี้อันนี้
อันนี้ก็งาม
เชียร์ไหมให้แม่ซื้อผมว่าสีชมพูน่ารักดีแต่อันนี้ก็น่ารักเหมือนกันสีขาว
เปิงก่อเปิงก่อ
เปิ้งเปิ้งเปิ้ง
เอาก็ได้เอาแบบตามใจลูกชาย ขอเบิกตังค์ขอเบิกตังค์ร้อยยี่สิบ
ได้ไปแล้วครับขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ้า
ไปแล้วครับขอบคุณครับ
เอามาขอกล้องอ่ะ
ได้หมวกแล้วอี
โชว์หมวกโชว์หมวกใส่กล้องก่อน เดี๋ยวแล้วทำไมใส่อโบอ๋อมันต้องเอาโบไปไว้ข้างหลังนี่เหรอ
ก็ไม่รู้
Outfit of the day หมุนตัวหมุนตัวอันนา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 
โอ๊ย
นี่ขนาดใส่ผ้าสิ้นผ้าถุงนะนี่ยังเดินเร็วกว่าไหมอีก
นี่ไหมเห็นไหมเขามีพิธีที่จะสวดเบิกเย็นนี้โชคดีจังเขาเตรียมงานอยู่ไปถามข้างในดีกว่าปะ
สายสิญจน์นี่คืออะไรนะข้างบนนะ
สายสิญจน์อันเนี้ยก็จะเอาไปทำพิธีสืบชะตาเขาจะมีสวดเบิกเก้าวานวันนี้สวดเบิกเก้าวานคืนนี้เริ่มตั้งแต่สองทุ่มครึ่งไปจนถึงหกโมงเช้าของวันพรุ่งนี้
สืบชะตา
สืบชะตาสะเดาะเคราะห์สืบชะตาแล้วพระท่านก็จะนั่งข้างในนั้น
คือเขาโยงมาจากข้างในนั้นใช่ไหม
สาธุ ใช่ก็จะสายสิญจน์จะโยงจาก
โยงมาปุ๊บ
โยงจาก พระด้านใน
ไปนู่นอ่
เนาะแล้วก็ไปถึงตรงนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็จะทำทั่วลานพิธีเลย แล้วก็จะมีสายสิญจน์แบบนี้ลูกนี่ข้างบนนี้ อันแรกเขาก็จะสะเดาะเคราะห์ก่อน หลังจากนั้นก็จะมีพิธีสืบชะตา
อืม
เนาะ ประเพณีพื้นเมือง ประเพณีพื้นเมืองนะป้าป้ามาบอกยายจะเรียกบอกแม่ว่าอันเนี้ยวงปาด
เพลงนี้พื้นเมือง ป้าดคืออะไร
ปาดก็คือเครื่องไทยนี่แหละ เครื่องดนตรีไทยนี่แหละบ้านเขาก็ห้องวงปาดอีกะลูกมีสปะยางนี่เหรอ
อันนี้เรากำลังจะเดินไปไหน
แม่จะพาไม้ไปเวียนเทียนรอบพระธาตุ
จะเวียนเทียนด้วยเหรอ
ใช่สามรอบ ไหวไหม
มามีหมวกไง
ไม่ใส่หมวกสิ
ทำไมไม่ใส่หมวกอ๋อเวียนเทียนเขาไม่ให้ใส่หมวกเหรอ
เขาไม่ใช่ไม่ให้ใส่นะ แต่มาม่ารู้สึกว่ามาม่าไม่ใส่มาม่า respect อ่ะ
อันนี้คือพระธาตุลำปางหลวงที่เขาพูดถึง
อ้าวใช่สิชื่อวัดเนี่ยก็คือพระธาตุนี่แหละเดินเข้าไปด้านในกัน
อ่าเดี๋ยวนี้เราจะเดินเข้าไปด้านในเพื่อที่จะไปดูเจดีย์กลับหัว อันนี้ใช่ไหมคือเจดีย์กลับหัว
ใช่
อ่า
ปกติแล้วเอ่อเงาที่ส่องผ่านมาก็จะต้องให้เห็น เห็นองค์พระธาตุอยู่ฝั่งนี้ถูกไหมแต่คราวเนี้ยเอ่อแสงที่ส่องมาเนี่ยเห็นไหม
อืม
เห็นองค์เจดีย์ไหม
มันกลับหัว
ใช่
อันเนี้ยเป็นแสงที่ส่อง มาจากข้างนอกส่องมาแล้วก็เป็นเงาพระธาตุอยู่ตรงนี้อันนี้คือเงาจริงๆนะเนี่ยเพราะว่า
เอาจริงๆเอาจริงๆสิ
เพราะว่าเอามือแบบกันเห็นปะมันเป็นแสงที่มาจากตรงนี้จริงๆมันคือการหักเหของแสง
คุยกับนักวิทยาศาสตร์
คือนักวิทยาศาสตร์มันคือการหักเหของแสงนะครับที่แสงมาแล้วมันสะท้อนมันตกกระทบกันแบบพอดีเป๊ะ
ศาสตร์
มันก็เลย เกิดเงากลับหัวนะครับผมพูดถูกพูดผิดไม่รู้นะ
ไม้กำสี
ไม้กำสี
ไม้กำสีอ่า
ไม้กำสีมันคืออะไรนะ
ใช่ เวลาเป็นมีไม้กำสีมากับก้ำชูอุดหนุนชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองอะไรอย่างเงี้ยตามที่แม่ได้ยินมานะ
วันนี้ มีไกด์นำเที่ยว
ไปไปกราบพระแก้วมรกตกัน นี่แม่พาดูสลุงหลวงสลุงหลวงจะถูกอัญเชิญออกไปในวันสงกรานต์เนาะแล้วก็แห่รอบเมืองแล้วก็จะมีน้ำมนต์น้ำพระพุทธมนต์ทุกคนก็เอาน้ำมาเข้าใส่เพื่อที่จะเอามาทำพิธีในสงกรานต์ถือว่าเป็นมงคลมากเราจะแห่รอบเมืองลำปางกันส่วนด้านในเป็นพระแก้วมรกตด้านในพระแก้วมรกตมีตำนานเล่าว่านางสุชาดาไปเจอที่ไร่แล้วก็เอาแตงโมมาถวายพระเถระองค์หนึ่งที่วัดพระแก้วตามตำนานนะแตงโมลูกนั้นเนี่ยถูกผ่าออกมาข้างในก็เป็นพระแก้วมรกตตอนหลังมาเนี่ย ก็มีผู้คนเล่าขานในทางที่ไม่ดีเนาะว่ามีนางสุชาดาเป็นชู้กันกับพระเถระพระเถระองค์นั้นก็เลยย้ายแล้วก็หนีออกมาอยู่ที่ที่วัดนี้เนาะแล้วพร้อมกับเอาพระแก้วมรกตองค์นี้มามาด้วยแต่ถ้าตำนานโดยละเอียดเนี่ยก็ไปดูในอินเทอร์เน็ตกันได้แต่เท่าที่ตำนานเล่าขานกันมาเท่าที่หม่าม้าจำได้ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะถ้าผิดพลาดประการใดต้องแบบ
ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
<laughs> ขออภัยมาณที่นี้ด้วยเนาะ
ต่อไปเราจะไปวัดไหนนะ
วัดไหลหินลูก
วัดไหลหินอยู่ไหน
ใกล้ๆตรงนี้แหละตรงนี้ก็ได้ลูกมา
เอ้าเดินไปไหนอ่ะ
แล้วโน่นๆไปลานจอดรถ
อ๋อทางลัดเหรอ
อีกทางหนึ่งอีกทางหนึ่ง
ทางลัดคนลำปางเหรอ
ใช่
อันนี้เรามาเดินข้างหลังไม้กำสีใช่ไหม
ไม่ต้องพูด เดินข้างหลังมีต้นโพเขาเอาต้นโพเนี่ยต้นโพเขาจะเอาไม้ก้ำสีมาก้ำ
ตอนสงกรานต์อ่ะไหมเคยเห็นเขาทำ
ใช่เขาจะทำกัน
ช่วงสงกรานต์ใช่ไหม
ใช่เป็นก็เอาไม้ก้ำสีไปตีวัดกันก้ำชูอุดหนุนโชคชะตาตัวเอง
เออ เออ
ให้เจริญรุ่งเรือง
สาธุอุ้ยเสียง
ที่คน เสียงปาดตีแม่ว่าตะเกียกะเสียงปาดเสียงกอง ข้องกอง
เว้ยไม่ได้ยินเสียงนี้มานานมากแล้วเนี่ย
วัน วันประเพณีอุ้ยขนลุกอ่ะขนลุกอ่ะ
ได้ยินไหมทุกคน เหมือนวาร์ปได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอีกครั้งครับมาอยู่ที่วัดไหลหิน
ไหลหินหลวงใช่
หลวง ทำไมถึงพามาที่นี่
ก็แม่ว่าซุ้มประตูโขงอ่ะของช่างสกุลลำปางอ่ะนอกจากที่มีที่วัดพระธาตุลำปางหลวงที่เราไปตะกี้แล้วนะ
อือฮึ
จะมีที่ตรงนี้ด้วยที่สวยไม่รู้แหละแม่ชอบ
อ่า
เก่าแล้วก็สวย
เก่าเดี๋ยวกันนะ
เก่าแก่โบราณสวย
เก่าแล้ว เหมือนคนนี้นะครับเก่าแก่โบราณแล้วก็สวย
แล้วคิดว่ามัน เอาเอาเอา
<laughs>
ไปไม่เป็นเลยไม่มีสคริปต์ซะด้วยสิวันนี้ที่นี่วัดไหลหินหลวงอ่ะจะมีคัมภีร์โบราณเป็นเป็นเหมือนกับว่าเขามีคัมภีร์โบราณเยอะมากซึ่งเก็บไว้ที่นี่นะแต่แม่ก็ไม่เคยเห็นสักทีเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในดีกว่าอากาศอากาศร้อนแรง
อืม โอเค เดี๋ยวเราก็จะเอาไหว้พระกันก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับ
สัทธารคตุติภริวานะเมตตังสเมตตาพทันตาอวิกิตจิตตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจารูเปคิริสิคาราตเตจันตริเควิมาเน
ไหว้พระเสร็จแล้วครับที่วัดไหลหิน
ใช่ค่ะ
ไหลหินหลวง
อืม
แล้วเดี๋ยวเราเข้าเมืองกันต่อไปวัดนี้ดีกว่าไปวัดที่ม้าไปบนให้มีไม้อยู่บนโลกใบนี้
แม่พา ไม่ใช่ยายเป็นคนบน
อ๋อยายเป็นคนบนเหรอ
ยายเป็นคนบน
ไปบนว่าอะไร
ยายยายเป็นคนบนตอนนั้นมาม่าอยู่สวีเดน
ไปบนว่าอะไร
ยายอยากมีหลานยายเลยไปบนให้ม้ามีลูกวัดศรีล้อม
วัดศรีล้อมครับผมไปเจอกันที่วัดศรีล้อมนะครับ
เออวัดศรีล้อม
สวิงวัดสุดท้ายของวันนี้
ใช่ที่นี่เป็นวัดศรีล้อมค่ะที่แม่เคารพนับถือคือท้าวเวสสุวรรณนะคะแล้วก็มีทางเหนือก็จะพูดเป็นคำเหนือเนาะศาลเจ้าพ่อมหายักษ์สามวันตนที่แม่เคารพบูชาตั้งแต่แม่ยังเป็นเรียกว่าเป็นวัยรุ่นแหละจนถึงเดี๋ยวนี้นะคะแล้วก็ยายตอนนั้นแม่มีลูกยากยายก็เลยมาบน
<laughs>
มาบนตอนนั้นมาว่าอยู่สวีเดนก็มาบนว่าอยากได้หลาน
อืม ออกมาเป็นไมกี้ปณิธานคนนี้
ออกมาเป็นไมกี้ลูกหลานปู่ของไหว้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมูค่ะ
เป็นหัวหมู
เป็นหมูเป็นหัวหมูเป็นหมูอย่างเงี้ยค่ะค่ะส่วนใหญ่ยาย
หัวหมูกับเลือดใช่ไหม ยายอะ เวล เวลา <laughs> ไม่ต้องเป็นพิธีขนาดนั้นก็ได้
ทำไม <laughs> ไม่ก็แม่ก็
ยายจะบอกว่าเอาเลือดสดๆเลือดสดๆนะ
ใช่ใช่
หมูสดๆเลือดสดๆหมูดิบอืม
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็มีเลือดแดงๆยายพูดอย่างนี้
อ๋อเลือดแดงๆ
ใช่มีเลือดแดงๆเออค่ะ
เลือดสีแดงๆทุกครั้งที่ไม้กลับลำปางก็ต้องมาที่นี่เหมือนกัน
ค่ะมากราบเนาะ
ทุกครั้งเลย
มากราบแล้วก็มากราบมาอธิษฐานอย่างเงี้ยค่ะ
งั้นปะไปไหว้ข้างในกัน
ตรงเนี้ยด้านในเนี่ยผู้หญิงจะห้ามเข้านะคะส่วนใหญ่ถ้าแม่มาเนี่ยแม่ก็จะมานั่งกราบขอพรตรงนี้แล้วก็แม่จะแอบมานั่งสมาธิมุมนี้
อืม
ใต้ต้นโพ
อ่า
ใช่ แล้วก็สวดมนต์อย่างเงี้ยค่ะไม่ไม่รู้หรอก
รู้ทำไมจะไม่รู้ล่ะ แหมยายก็บอกมาตลอดตอนถ่ายละครใช่ไหมตอนถ่ายละครมามาที่นี่ไหม
<laughs> มามาบอกมาเล่าเล่าทุกเรื่องมาเล่าว่าตอนนี้ลูกกำลังทำอะไรอยู่ปู่ตอนนี้ลูกกำลังทำอะไรลูกมีงานอะไรมีปัญหาไหมให้ปู่อวยพรให้ปู่คุ้มครองรักษา
มาบ่อยไหม
มีพิรุธนะ
<laughs>
<laughs> อืมเออนี่พูดถึงอันนี้ก่อนเผื่อคนเห็นแล้วเป็นห่วงโดน
อะไรจ้ะ <chuckles>
นี่คือจอมยุทธเด้
แมวข่วน
แมวตกใจแมวตกใจอืม
เออก็เดี๋ยวใกล้เวลาส่งแม่ไปหาหมอแล้วนะครับผมไปฉีดยาอีกกี่เข็มนะ
ค่ะ เดี๋ยวมีอีกสี่เข็มวันนี้นะคะตะวันใกล้ตกดินแล้วพรุ่งนี้ตะวันก็จะขึ้นใหม่นะคะแม่หวังว่าทุกคนจะมีความหวังเหมือนที่แม่หวังแล้วก็ไม่เช่นกันนะคะขอให้ทุกคนเมื่อพบเจอว่ามีอุปสรรคปัญหาอะไรนะคะวันนี้ตะวันตกดินแต่พรุ่งนี้ตะวันจะขึ้นเสมอค่ะแสงสว่างของทุกคนมีอยู่ข้างหน้าและมีทุกวันเสมอไป ขอบคุณค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย